สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมมาเจอกับผมนะครับผมอาตี๋นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับผมสีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผมเรื่องสีนะครับถ้าเป็นงานผมแท้เราสามารถย้อมทำสีได้นะครับผม มีลูกค้าหลายคนนะครับผม สอบถามผมมาว่าวิกผมตัวงานแฮร์พีชนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างหลักๆเลยคือทำได้เหมือนผมเราเลยนะครับผม ไม่ว่าจะสระทำความสะอาดย้อมทำสีหรือดัดทำ volume ได้เลยนะครับผม เรามานี่นะครับหน้าตาของแผ่นงานตัวนี้ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะ2เซนติเมตรขนาดลึกของแผ่นงานนะ3เซนติเมตรความยาวเส้นผมอยู่ที่35เซนติเมตรนะครับสีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับเรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นให้ดูกันนะครับผม กิ๊บจะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะครับผมไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผม เราทาบลงไปบนศีรษะเราเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็ติดกิ๊บ หน้าหลังนะครับผมกิ๊บนะครับจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิ๊บ4ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับผมทางร้านก็จะเย็บกิ๊บเพิ่มเติมให้แต่โดยปกตินะครับผมจะแถมกิ๊บอะไหล่ไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม รุ่นนี้นะครับสามารถปิดผมหงอกได้ปิดผมบางได้เสริมผมของเราให้หนาขึ้นได้นะครับผมตัวงานแผ่นนี้นะครับ ผมไม่ได้ไดให้เห็นแสกชัดนะครับผม เพราะว่าลูกค้าบางท่านเขาอาจจะชอบแบบเห็นแสกชัดหรือไม่ชัดนะครับผม นี่นะครับติดเสร็จนะครับเราก็มาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับหวีให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผมถ้าสีผมกับ hairpiece คนละสีกันเราก็ย้อมเราจะย้อมผมเราก็ได้หรือย้อม hairpiece ก็ได้นะครับผมอายุการใช้งานของสินค้านะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นานนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ลูกค้าสอบถามผมมาเยอะมาก สามารถมัดรวบได้ไหมนะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับผมแต่จะมัดรวบได้แบบต่ำๆนะครับผม ถ้าลูกค้าเป็นคนที่มีหน้ามาสามารถเอาแฮร์พีชไปตัดทำหน้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมวิธีการเช็คผมแท้หรือเส้นไหมง่ายๆเลยนะครับผมเราใช้ที่หนีบนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นงานผมแท้โดนที่หนีบความร้อนเยอะๆจะละลายไหมนะผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับความร้อนที่ผมใช้อยู่220 องศานะครับผม นี่ ถ้าเป็นงานผมแท้เรา มั่นใจได้เลยนะครับผมเพราะหนีบไปแล้วจะไม่ละลายนะครับผม ผมจะหนีบแช่ดู ถ้าเป็นเส้นไหมนะครับ เส้นไหมจะละลายแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมงานของผมจะเป็นงานผมแท้นะครับ ผมจะไม่เอาชื่อเสียงที่ผมสร้างขึ้นมาอย่างนานนะครับ ผมมาเสียกับอะไรแบบนี้นะครับ ผมลูกค้ารับประกันได้เลยนะครับ ผมว่าเป็นงานผมแท้นะครับ เราหนีบให้ทั่วเลยนะครับ ผม หนีบแค่เส้นผมก็จะไม่ละลายนะครับ ผม ลูกค้าเห็นควันไหมควันขึ้นเลย ประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คผมง่าย ๆเลยนะครับ ผมถ้าเราสงสัยว่าเป็นผมแท้หรือเส้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านบนนะครับ ผมด้านบนนะครับ ผม โอ้ย sorry นี่นะครับ ด้านบนจะเป็นงานทอหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ผมรุ่นนี้นะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ ผมแหวกมาก็เห็นแต่หนังศีรษะนะครับ ผมขนาดกว้าง 12 เซนติเมตรขนาดลึก 13 เซนติเมตรนะครับ เราแหวกไปทางไหนก็เห็นหนังศีรษะนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบๆกันนะครับ ผม คือตัวงานแผ่นเดียวจบเลยนะครับ ผมปิดผมหงอกปิดผมบางเสริมผมให้หนาขึ้นได้เลยนะครับ ผม ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมสังเกตว่าครอบคลุมผม ตัวหุ่นเลยนะครับ ผม ด้านหน้านะครับ ผม จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้านะครับ ผมจะไม่เห็นขอบรอยต่อนะครับ ผม คือเราจะเปิดแสกให้กว้างก็ได้ หรือเราจะเปิดแสก แบบปิดแสกก็ได้นะครับ ผมขึ้นอยู่กับการไดของเรานะครับ ผม เห็นไหมผมไดผมไม่ได้เปิดแสกเยอะเลยนะครับ ผมงานตัวนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับ ผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ